ไอ้เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหนขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขายตอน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 
ว่าจะแฮปแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะไอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็สวัสดีเหล่าฮีโร่แล้วก็เหล่า villain ทุกท่านนะครับ อยู่ผมซินห้าจากช่อง maoukuma Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox Hero Legacy นี่ครับกับคลิปวิดีโอนี้นะฮะที่เราจะมารีวิวอัตลักษณ์ทั้งหมดภายในเกมกันเลยนะฮะเผื่อหลายคนอยากจะรู้ไงว่า skill แต่ละอัตลักษณ์นั้นเป็นยังไงนะครับนะครบจบในคลิปเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยซื้อเสื้อกูด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ให้ผมได้มีข้าวกินในทุกๆวันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะลุยกันเลยดีกว่าคลิปนี้นะครับน่าจะยาวๆกันเลยทีเดียวไปอัตลักษณ์แรกที่เราจะรีวิวนะครับก็คือ Wave Gate นั่นเองนะฮะ Wave Gate ก็เป็นอัตลักษณ์ระดับ common นะฮะกากๆเลย น่าจะเป็นของ villain ด้วยบ้างตัวนี้นะครับนะมีทั้งหมดสี่ skill นะครับ skill แรกเลยฮะเป็น skill ในการยิงคล้ายๆเป็น bullet wave นะฮะแบบนี้นะครับ เฮ้ยจะป๊อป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 นี่ฮะเป็นการยิงแบบกระสุนอวกาศออกไปนะนะเสร็จแล้ว skill X ครับผมเป็นการ gate teleport นะหรือว่าเปิดประตู teleport นั่นเองแบบนี้ชแวบนะแล้วก็เราก็เข้าไปในมิตินะครับเพื่อจะ warp นั่นเองนะฮะ skill C จะเป็นการแบบเปิด wave เผาผลาญนะครับอย่างนี้นะฮะ คู่ต่อสู้ก็จะตายนะครับถ้าหากโดนเนาะเออโคตรเท่นะครับส่วน skill V นะฮะจะเป็นจะเปลี่ยนร่างกายของเรานะครับเป็นสสารนั่นเอง นี่นะฮะ ซึ่งคู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะครับจะตีไม่เข้าด้วยแล้วก็อยู่ได้นานมากๆเลยนะครับเป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่โกงมากๆนะผมว่าเข้าประตูมิติ warp ได้ฮะยิงกระสุน bullet ได้แบบนี้นะฮะแล้วก็เผาผลาญได้ประมาณนี้สำหรับ Wave Gate ครับผมเดี๋ยวไปดูอัตลักษณ์ต่อไปกันทุกคนสู่อัตลักษณ์ต่อไปฮะกับอัตลักษณ์กรดนั่นเองนะครับเพื่อนร่วมชั้นของเดกูนั่นเองก็เป็นสาย common เหมือนเดิมมีสาม skill เท่านั้นเองนะฮะมาดูที่ skill แรกกันก่อนนะครับจะเป็นการลาดกรดลงพื้นนะแบบนี้ตู้ทำ damage รัวๆนะครับแล้วก็ตัวเราไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้นะอันนี้คือข้อเสียของ skill แรกเลยนะครับ skill X ฮะเป็นการเปิดโหมดกรดนะครับซึ่งไม่รู้ว่าทำ damage ไหมอาจจะเอาไว้เอาไว้หลบคู่ต่อสู้เฉยๆนะครับก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมว่า skill Z มีประโยชน์มากกว่านะ damage รัวๆเลย skill C จะเป็นยิง bullet กรดนะฮะเออกระสุนกรดนั่นเองตูมแบบนี้นะฮะ ทำ damage ค่อนข้างโหดมากๆนะครับโอเคสำหรับอัตลักษณ์กรดก็มีประมาณนี้แหละฮะทุกคนโอเคทุกคนครับมาที่อัตลักษณ์ต่อไปฮะกับ Engine นะครับเป็นอัตลักษณ์ของหัวหน้าห้องของเรานั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าอัตลักษณ์นี้นะครับเป็นสาย common ที่ผมว่าผมชอบมากๆเลยนะ มาที่ skill แรกกันนะฮะกับ Rocket Chain นะครับเป็นการพุ่งไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็ทำ damage ด้วยนะทุกคนนะแบบนี้นะครับเฮ้ยจ้าเป็นการสไลด์หนอนแบบนี้นะครับถ้าโดนคู่ต่อสู้ก็จะทำ damage นะฮะค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันจ้าสไลด์นะครับนี่นะฮะเป็นไงเท่วะ skill X จะเป็นการกระทุบพื้นนะแบบนี้ นี่ฮะทำ damage สามร้อยเลยนะส่วนต่อไป skill C จะต้องเล็งคู่ต่อสู้ไว้นะฮะแล้วก็กด C จะเป็นการ warp ไปทุบนะฮะโคตรเท่แล้วก็สไลด์หนอนไปนี่นะฮะแล้วก็กระทืบพื้นอะไรเงี้ยนะครับส่วน skill สุดท้ายเอาไว้เดินทางนะทุกคนนะแบบนี้มันจะวิ่งเร็วมากๆทุกคนเนี่ยเอาไว้เดินทางไปไหนมาไหนได้นะ <laughs> แม่งไม่รู้จะเร็วไปไหนเฟี้ยวมากเลยอะนะครับนี่นี่นี่เนี่ยโอเคทุกคนครับมาสู่อัตลักษณ์ต่อไปฮะกับอัตลักษณ์ยิง beam นะฮะหรือว่าเลเซอร์ที่เลเซอร์ที่สะดือนั่นเองนะครับของเพื่อนร่วมห้องของเดกุอีกแล้วนะฮะบอกเลยว่าอัตลักษณ์นี้ก็ค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะครับมาดูที่ skill แรกกันดีกว่าฮะเป็นการยิง beam นะฮะจากท้องนั่นเองปกติเลยไอ้นี่ท่าแม่งเหมาะกับหยงเจ้มากๆเลย <laughs> ท่ามึงเนี่ยนี่เป็นการยิง beam อย่างนี้นะครับ Caps Lock ก็ไม่ตรงนะทุกคนมึงต้องซูมแบบนี้เลยฮะถึงจะตรง <laughs> มึงต้องซูมอย่างนี้นะทุกคนนี่ damage สี่ร้อยกว่านะครับ เออแล้วก็ skill X ฮะจะเป็นการยิง beam นะครับเป็น bullet อีกแล้ว เป็นการยิง beam รัวๆฮะเปี้ยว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 นี่ฮะนี่ ส่วน skill C จะเป็น ultimate ยิง beam จากสะดือ motherfucker ต้องชาร์จด้วย เนี่ยฮะทุกคนว้าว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 ปั๊ม damage ห้าร้อย แล้วก็ยิง beam ตาสะดือแล้วก็ยิงรัวๆได้เลเวลกูก็ up รัวๆนะฮะ โอเคนี่แหละฮะคือความโหดของมันนะครับโอเคนี่เป็นอัตลักษณ์สาย common อันสุดท้ายฮะกับอัตลักษณ์ Giant นั่นเองนะครับซึ่งอัตลักษณ์นี้นะฮะเหมาะสมแก่การฟาร์มในช่วงแรกๆมากนะครับเพราะเราสามารถกด Z ในการขยายร่างตัวเองได้อย่างนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็มอนเนี่ยจะตีเราไม่โดนนะครับแล้วก็จะมี skill อีกสอง skill ก็คือ Super Storm ฮะจะเป็นการกระทืบพื้นนั่นเอง นี่นะฮะแล้วก็ แล้วก็มีการเอามือทุบด้วยนี่นะฮะบอกเลยว่า damage ก็โหดมากๆเลยนะ <laughs> เออการแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นี่ก็ดีเหมือนกันนะมอนตีเราไม่โดนเลยนะนะ นี่กระทืบพื้นนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมอนเดินตามกูมาดิ นี่ นี่นะฮะนี่แหละฮะคืออัตลักษณ์ Giant ก็ทุกคนมาสู่อัตลักษณ์สาย uncommon กันบ้างครับผมกับ Zero Gravity ฮะก็บอกได้เลยว่านี่เป็นของอุรารากานะครับเป็นนางเอกของเราเลยนะมาดูการ skill แรกฮะกับ Gravity Bullet นะครับนะกระสุน Gravity นั่นเองหายจับปะห้านี่ฮะเป็นการยิงไปเลยส่วน skill X ฮะเป็นการ ทำให้ตัวเองนั้นล่องลอยได้แบบ Gravity นะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับล่องลอยได้นะเออแล้วลอยไปไหนวะเนี่ยนะครับเราสามารถกด X อีกทีในการปลดปล่อยนะประมาณนี้เนาะส่วน skill C จะเป็น Gravity Punch นะครับ นี่นะฮะก็ไม่รู้มัน punch ตรงไหนเหมือนกันส่วน skill V จะเป็น Gravity Push นะครับแบบนี้ นี่ผลักออกไปนะฮะอารมณ์เหมือนคล้ายๆ skill เพนนะครับเอ่อในนารูโตะนั่นเอง skill B จะเป็นการเรียกหินออกมานะเป็นการแบบยกหินขึ้นมาแล้วก็เอานี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตูมนะครับประมาณนี้ฮะประมาณนี้ก็ถามว่าโกงไหมก็โกงนะสำหรับอัตลักษณ์นี้นะเออมันเท่มากๆเลยอะดูดิ เข้าสู่อัตลักษณ์ต่อไปฮะกับ Electric นะครับหรือว่าสายฟ้านั่นเองขอเรียกอัตลักษณ์นี้ว่าอัตลักษณ์ของเซนนิสึละกันเอฟเฟกต์ช่างเหมือนเหลือเกินนะทุกคน skill แรกกันดีกว่า skill แรกเป็น skill buff นะทุกคนนะกดปุ๊บนะฮะจะ buff ค่าหมัดของเรานะครับนี่ค่าหมัดนี้เลยนะทุกคนนะซึ่งบอกเลยได้ว่าไร้ประโยชน์มากๆสำหรับ skill แรกเพราะว่าเราไม่ค่อยจะใช้หมัดกันอยู่แล้วเนาะงั้นขอข้ามไป skill ที่สองกันเลยดีกว่า skill ที่สองนะครับจะเป็นการปล่อยสายฟ้ารัวๆนะครับใครอยู่ข้างๆก็จะแบบโดน damage อย่างนี้ ป๊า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 เนี่ยเป็นการช็อตนะครับ damage ห้าสิบสองรัวๆบอกเลยว่า skill นี้เหมือนเซนนิสึมากๆ ส่วน skill C นะครับจะเป็นการ warp เนาะนี่นะครับ warp ได้นะครับปั๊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 บช็อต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 รัวๆนะครับอย่างนี้นะฮะ skill V นะครับจะเป็นการฟ้าผ่ารัวๆนะครับแบบนี้ ปัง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 นี่ฮะโคตรเซนนิสึเลย โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบแล้วกันปัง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  โอ้โคตรใกล้เลย skill นี้ประมาณนี้ฮะสำหรับ Electric นะครับโอเคมาสู่อัตลักษณ์ต่อไปแล้วก็เราย้าย ไอ ดี กันยาวๆนะครับต่อไปเราจะรีวิวใน ไอ ดี นี้เนาะมากับอัตลักษณ์ black hole นะฮะเป็นอัตลักษณ์ของคุณครูคนหนึ่งแล้วกันนะครับอัตลักษณ์นี้ก็โหดแค่ สองสาม skill แรกนะเออมาดู skill Z กันดีกว่าครับผมจะเป็นการนี่ฮะดูดคู่ต่อสู้นะครับสามารถดูดได้รัวๆเลยนะทุกคนนะเนี่ยค้างได้เลยนะครับดูดไป damage ลบสิบห้านะครับแป๊บหนึ่ง ต่อไป skill X ฮะ skill X จะเป็นการยิงลูกตุ้มนะหรือว่าลูกบอล black hole นั่นเอง เออกูนึกว่าพลังเซียนหกวิถีฮะ โคตรโกงดูปั๊บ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  damage เจ็ดสิบสองรัวๆนะครับ skill C จะเป็นการเอาหลุมดำออกมาแบบนี้นะครับนี่ตายเลยนะครับใครอยู่ใกล้ๆตายเลย skill V ฮะ black hole มันจะดูดคู่ต่อสู้นะครับ damage ลบสามสิบแปดรัวๆก็ไม่ค่อยโกงมากนะผมว่าแต่ในอนิเมะตัวนี้โคตรโกงเลยนะแต่ในนี้มันโคตรกาก โอเคทุกคนมาสู่อัตลักษณ์ต่อไปฮะตอนนี้เราเข้าสู่สาย rare กันแล้วนะครับมาอัตลักษณ์แรกนะฮะ Permeation นะครับอัตลักษณ์ทะลุทะลวงนั่นเองนะฮะเป็นอัตลักษณ์ของรุ่นพี่นะครับมีทั้งหมดสี่ skill ฮะ skill แรกเลยนะครับ Permeation Kick ฮะจะ warp ไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็หวดนะครับป้างเข้าไปอย่างนี้นะ warp เดินหลังแล้วก็ถีบหัวแม่งเลยนะครับจะเป็น skill warp นั่นเองนะฮะสามารถ warp ไปตรงไหนก็ได้เลยนะครับนะอย่างที่ใจต้องการนะครับเดี๋ยวขอถีบหัวไอ้นี่ก่อนครับผม นี่ฮะสามารถ warp ไปไหนก็ได้นะครับนะต่อไป skill C จะเป็น permission mode นะครับจะทำให้เรานั้นทะลุทะลวง monster ได้นะครับจะสามารถเป็นอมตะได้ด้วยเนี่ยนะครับเป็นอมตะนะฮะไงเป็นไงนี่นะครับแต่ว่าจะไม่ทะลุทะลวงสิ่งของอื่นได้นะครับเออไม่เหมือนโบคุโนเนาะที่แบบทะลุเมืองทะลุตึกอะไรพวกนี้ได้นะครับไม่นะฮะ skill V ฮะ permission combo นะครับแบบนี้เลยฟุบปัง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 นี่ฮะมันสามารถโอ้เป็นแอนิเมชันโคตรเท่นะครับเออบอกได้เลยว่าอัตลักษณ์นี้ พี วี พี โหดมากเลยทุกคนนะแนะนำแนะนำใครที่อยากจะอยากหาอัตลักษณ์เอาไปหวดคู่ต่อสู้หวดคนในเซิร์ฟอะไรแบบนี้นะครับ อัตลักษณ์ต่อไปฮะ Fire Wing นั่นเองหรืออัตลักษณ์ของ Hawks นั่นเองนะฮะอัตลักษณ์นี้บอกได้เลยว่าใครที่ชอบ damage สาย เอ โอ อี นะฮะห้ามพลาดครับผมนะเพราะว่า skill โอเค skill มันอาจจะเบานะครับแต่ว่ามันทำ damage เป็น เอ โอ อี นั่นเองมาดูที่ skill Z กันฮะกับ การยิงกระสุนปีกนะฮะแบบนี้อย่าป๊อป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 ดูฮะนี่แค่ skill แรกนะเนี่ย เอ่อ skill X ฮะเป็นการบินได้นะครับสามารถบินไปไหนมาไหนได้นะ นี่นะโคตรเท่นะครับต่อไป skill C ครับผมเป็นการแบบทะลุทะลวง ปังนี่ฮะม้วนได้ด้วยนะครับเราสามารถบังคับทิศทางได้ โอ้โหโคตรเจ๋งนะฮะต่อไป skill V ครับผมเป็นการปาดกระสุนทำ damage ทุกทิศทางฮะ แต่อาจจะเบาหน่อยนะ <laughs> โคตรเบาเลยอะอัตลักษณ์ต่อไปฮะกับ Cremation นะฮะหรืออัตลักษณ์เพลิงสีครามนั่นเองหรือเพลิงสีน้ำเงินนะฮะทุกคนอัตลักษณ์นี้เป็นของพี่โทโดโรกินะครับนะเอออาจจะ spoil ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคมาที่ skill Z กันดีกว่าฮะกับ Fireball นะเป็นการยิงแบบนี้ไปเลยนะฮะ damage รัวๆนะครับต่อไป skill X ฮะนะครับเป็นการนี่ฮะอ่าทะลุทะลวงเหมือนพลังขึ้นเต่าเลยนะครับ ต่อไป skill Flame Tornado นะฮะแบบนี้นะครับเป็นการปล่อยตูมนะฮะอ่าสาม skill นี้ก็ combo กันอย่างเมามันเลยนะเออ skill X นี่ยังชอบเลยดูยิงพลังนะครับอ่าแล้วก็มีท่า V นะฮะเป็น Flame Mode นะฮะพอเราเปิดแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่ม damage หรือเปล่าแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ได้เห็นเห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะเพิ่มการเผาไหม้นะฮะหรือว่าการ burn damage นั่นเองเดี๋ยวผมกด X ให้ดู ตูมนะฮะสังเกตดูนะฮะมอนของเราจะติด burn damage นะเมื่อกี้เห็นไหมเออแบบนี้ burn damage นะฮะ burn damage อ่าเป็นไงหล่อเท่จริงลาย กิวซี่ตูมไม่โดนอีกก็ นี่ burn damage burn damage นั่นนะนะนะประมาณนี้สำหรับ Cremation นะครับหล่อเท่มากๆโอเคครับอยู่กับ One for All นะครับสี่ skill ด้วยกันสำหรับ One for All เนาะมาดู skill แรกกันก่อนฮะ Texas Smash นะครับตูม skill หากินเลยครับบอกเลย skill นี้แรงมากๆนะครับโคตรแรงเลยนะฮะ ต่อไปฮะ skill X Detroit Smash เป็นการทุบพื้นนี่นะฮะ แค่สอง skill นี้ก็สามารถฟาร์มได้ทั่ว map แล้วผมบอกเลยนะ โหดจัดประหลัดบอกนะต่อไป skill C ฮะ Carolina Smasher แบบนี้นะครับ Detroit Smasher ต่อไป skill V ฮะ Plus Ultra นะครับจะเป็นการ buff damage แล้วก็ความถึกแล้วก็กระโดดสูงให้เรานั่นเองกด V ครับผม นี่ฮะแล้วก็ตัวเราจะใหญ่ขึ้นด้วยนะนะ นี่นะเอฟเฟกต์ก็เท่อยู่พอสมควรเลยนะ นี่นะครับจะแรงขึ้นนะครับนี่นะโอ้โคตรถึกโคตรถึกแล้วก็โคตรแรงโคตรแรงนะครับ นี่แหละฮะคือ One for ดูดิกระโดดสูงด้วย <laughs> โคตรโหดโคตรโหดกระโดดยิงนี่นะฮะยิงยิง Carolina Smasher ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ One for All นะครับก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่โหดมากๆนะฮะหลายคนก็น่าจะใช้อัตลักษณ์นี้กัน โอเคทุกคนมาสู่อัตลักษณ์ Explosion นะฮะอัตลักษณ์ของบาคุโกนั่นเองนะฮะก็ในเกมนี้ก็ถือว่าเทพพอสมควรนะโอเคมาดู skill Z กันดีกว่าฮะ เอ พี Shot นะครับเฮ้ยจ้าเป็นการยิงอย่างนี้ลายนะฮะ skill X ครับผม มานี่นะฮะ skill X จะเป็นการบินนั่นเองเงินลืมไปนะฮะเราต้องกดค้างนะ skill X นะเป็นการบินบินที่โง่มากดู <laughs> เหมือนคนพิการนะฮะเออดูดิ โอเคมันก็เท่แหละนะครับอย่างมากต่อไปฮะ auto cannon ยิงรัวๆนะครับนี่นะฮะ damage โคตรรัวต่อไปครับผม skill V นี่ฮะอารมณ์เหมือนเอาบอลกินกี่หรือว่าบอลเพลิงไฟยักษ์ออกมา skill B จะเป็นท่าตีเป็นท่าตีนะครับ นี่ นะโคตรเท่อยู่นะเท่อยู่นะ อีกรอบนึงแล้วกันนี่นี่นี่ปลารัวๆปลารัวๆนี่ auto cannon นะครับเดี๋ยวลองดูท่า B อีกรอบหนึ่งท่า B นะครับปุ๊บพุ่งขึ้นไปแล้วก็ทะยานลงมาตูม หล่อเท่ โอเคประมาณนี้แหละอัตลักษณ์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วฮะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนั่นเองนะครับของโทโดโรกิโชโตนั่นเองนะฮะมาดู skill แรกกัน Z Fireball นะครับนี่ชาร์จได้ด้วยเป้านี่โคตรเท่นะครับเออ skill X ฮะเป็น skill สไลด์นั่นเองนะครับนี่เป็นการสร้างน้ำแข็งพอเรากระโดดมันก็จะสร้างน้ำแข็งได้ด้วยเอาไว้ขึ้นที่สูงได้เนาะแล้วก็เอาไว้เดินทางได้ด้วยแต่มันก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่ากากมากๆเลย <laughs> โคตรกากเลยนะครับ skill Z นะเด้ชาร์จ เชี่ยนี่ฮะประมาณนี้ ต่อไป skill C ฮะกดค้างจะเป็นการ burn นะครับ burn baby burn นะครับนี่นะฮะ skill V ฮะ Ice Spiker ตูมนะฮะเป็นการสร้างหนามขึ้นมานะครับ skill B ฮะจะเป็นการปล่อยร่างครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วก็ปล่อยไอซ์ออกมาแบบนี้ นี่นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะก็เท่อยู่แหละนะครับ แต่ชอบท่า burn มากเลยอ่ะมันเท่ดีเนี่ยท่า burn ย่างแล้วคุณจะย่างจระเข้แดกนะครับ <laughs> โคตรเท่นะครับนี่นะฮะคือครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับนี่หล่อเท่จริงๆโอเคสำหรับคลิปตัวนี้ฮะฝากเพียงเท่านี้สำหรับเกมนี้ บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป